พอดีว่าหมอต้องการจะขยายสาขาพอดีเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเปิดโรงพยาบาลนะดีเนี่ยแต่ว่าอยู่อยู่ทางฝั่งทนทีนี้มันบางคนบอกว่าไกลว่าบางคนไม่ได้บอกว่าอยากจะสัญญกรรมใหญ่อะไรอยากแค่จะฉีดโบท็อกนู้นนี้นั่นนิดหน่อยนะครก็เลยมีเสียงบ่นว่าจะฉีดโบท็อกแป๊บเดียวต้องฝ่ารถติดไปด้านฝั่งทนคหมอก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเข้ามาเปิดในในตตเกพยนะครับพอดีว่า พี่ทานายเปสาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของบริษัทอยู่พอดีนะครับแล้วก็พี่เขาอยากจะอยากจะอยากจะ,กจะทําธุรกิจนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเป็นหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็เลยร่วมกันเปิดสาขาตรงนี้ที่ตรงนี้ที่ที่เพราะรต้องเป,เป็นเป็นตึกมารีนนนี้เพราะว่าสานักงานทนายของพี่เปสารอยู่ข้างๆ้างนี่เองนะฮะเพราะว่าพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยมีมีตรงเนี้ยตำแหน่งทําเลตรงนี้ว่างอยู่พอดีนะครับแล้วก็พี่เขาก็จะได้ดูแลให้ด้วยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพราะนั้นก็ เรื่องตรงนี้เป็นเป็นที่แรกของของฝั่งที่ฝั่งในกรุงเทพครับสาขาตรงนี้อะไรบ้างเอ,อ่อสาขานี้เป็นเป็นคลินิกนะไม่ใช่โรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นเราเราจะเป็นบริการหนึ่งคือผ่าตัดเล็กผ่าตัดอะไรที่ไม่ต้องลมยาสลบอะ่ะเช่นการตัดหนังตานะฮะเสริมจมูกแบบง่ายๆนะครับใส่ซิลิโคนนะหรือไม่แต่แต่ที่เราเน้นคือการทำพวกเครื่องยกกระชับการฉีดโบท็อกการทำฟิลเลอร์ฉีดฟิลเลอร์และก็ ที่นี่เรามีที่เราเน้นคือการดริปวิตามินผิวที่เป็นสูตรคัสตมไมซ์คำว่าคัสตมไมซ์คือให้เหมาะกับคนไข้แต่และคนเพราะว่าแต่และคนเนี่ยปัญหามันจะไม่เหมือนกันบางคนปวดล้างบางคนมีปัญหาเรื่องผิวบางคนมีปัญหาเหนื่อยง่ายอะไรประมาณนี้เพราะงั้นเนี่ยแต่และคนเนี่ยต้องการการรักษาที่ไม่เหมือนกันเลยเพราะนี่การที่เราจะเอาสารน้ําเ้าร่างกายเนี่ยแล่ธาตุแล้วก็พวกวิตามินต่างๆมันจะแตกต่างกันไปเพราะงั้นเนี่ยสาขานี้เน้นมากตรงนี้ งานให่ก็นไป้นครับเรื่องความสวยความงามกับการรับสืนคิมเป็นงไงบ้างครับก็เริ่มต้นก็จะคุณหมอคุณเก่งเขามีปณิพานเดียวกันนะก็คืออยากยกระดับเสริมความงามนะเพราะว่าเราก็จะเห็นคนที่มาใช้บริการเนี่ยส่วนมากก็จะโดนมิจฉาชีพนะแต่พูดตรงตรงก็คืออย่างเช่นหมอปลอมหมอกระเป๋าคลินิกเถื่อนที่ไม่ได้มีหมอหมอจริงนะฮะเราก็อยากจะเป็นคลินิกที่ทํางานประสานกับโรงพยาบาลของคุณหมอและคุณเก่ง ก็คือดูแลในส่วนนี้ให้อินฟอร์เมชันครบนะครับแล้วก็ให้หมอที่เชี่ยวชาญที่มาทำแต่เรื่องเลยนะฮะแล้วก็จัดการในพวกเพจดังๆที่ปั่นกระแสต่างๆนะที่ว่าหมอปอมหมออะไรเงี้ยคือให้รู้ว่าคลินิกที่เป็นมาตรฐานเนี่ยคือโดยการดูแลของบริษัทานายประสารเนี่ยการให้ข้อมูลผู้บริโภคชัดเจนตัวยาชัดเจนมีหมอที่เชี่ยวชาญชัดเจนมีโรงพยาบาลรองรับเนี่ยเป็นสิ่งที่เรา มีความประสงค์ที่จะขยายเป็นคลินิกแล้วก็อาจจะขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าผลตอบรับดีซึ่งตอนนี้ก็ดีมากเพราะว่าคุณหมอเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญแล้วคุณกิ่งก็เป็นเป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของโรงพ exactly ยาบาลที่เชี่ยวชาญในเรื่องัลยกรรโดยเฉพาะอยู่นะครับย่กิ่งกับคนดับดีคุณเป็นไงบ้างก็ใส้ติดเลยลงมาแล้วก็ดีใจได้มาร่วมงานกโอเปิดพิณทางนี้ครับผมแล้วก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ได้ดูอยู่นะครับผมมา เสริมความงามที่โรงพยาบาลไอเดลคลินิกนะครับผมเพราะว่าที่นี่ครบวงจรและเชื่อถือได้ครับผมมีทีมแพทย์เก่งๆเยอะมากเลยครับผมแล้วผู้บริหารก็ระดับนี้แล้วก็มีนายไพศาลที่น่าเชื่อถือได้ครับโรงพยาบาลนี้รับรองว่าไม่ทําให้ผู้ที่มาผิดแน่นอนครับก็ทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการนอนการออกกําลังกายแต่ที่สาคัญเลยผมก็จะหลังจากทาครีมหรืออะไรก็ตามแล้วมันก็จะได้ไม่สุด ผมก็จะมาทําของเรื่องของคลินิกเพื่อให้มันว้าวขึ้นเพื่อให้แบบดูมีมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นดูหน้ามองหน่าดึงดูมากขึ้นจากคลินิกเพราะว่า บางทีครีมไม่ได้ช่วยทําให้ผิวเราฟูขึ้นมาได้อะไรย่างเงี้ยครับผมทางคลินิกก็จะสามารถช่วยได้ครีมก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งของในในหน้าที่ของเขาคลินิกเขาก็จะช่วยในหน้าที่ของเขาในการปรับรูปหน้าหรืออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับผม,ผมลองเข้ามาคุยมีอะไรที่เราไม่มั่นใจรู้สึกไม่มั่นใจในใบหน้าง,งเราก็เข้ามาปรึกษาที่คลินิกได้ครับอย่างเอเป็นยังไงบ้างงการดูแลผิวพรรณครับผมก็ใจแค่ของพี่เดกเลยครับก็จะให้วามความกับการนอนการกิน,กนออกกาลังกายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเออรู้สึกว่าแบบมันจะ ถ้าคีมมันจะไม่พอเคล็ดลับหน้าเด็กนี่เราแบบทํางานหน้ากล้องต้องดูแลโดยมือพิเศษนะครับคลินิกก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เรามากมันจะทําให้เราแบบเป็นประกายแล้วแบบอัลลาร์ามาคืนในจริงๆเรามีส่วนไหนที่ต้องดูแลพิเศษไหมจึงให้ความสำคัญให้ความสำคัญส่วนน,น,นี้จะเป็นเรื่องสกินครับเรื่องผิวเออรู้สึกว่าให้ความสำคัญเป็นหลักครับเก,กี่ยวแบบความผิวฟิวสวยอะไรเงี้ยครับใช่คุณกี๋คฝากอะไว่าคีินิกจะมีขยายสาขาเพิ่มไหมหรือมีกรรมักการมใหม่อะไรเข้ามาเนัวบ่งบ้าก็ฝากไอเดียคลินิกด้วยนะคะ ก็ปีนี้ค่ะเราจะเราจะขยายสาขาแน่นอนค่ะเป็นในกรุงเทพก็รอติดตามดูค่ะว่าจะเป็นที่ไหนแล้วอันย้ำอีกทีว่าอยู่ตรงไหนครับยึงอม่ทีเพราโลเคชั่นอาสาขาล่าสุดของเรานะคะอยู่ที่ตึกบริโนนค่ะชั้นล่างนี่เองส่วนสาขาถัดไปคิดว่าน่าจะเป็นตามหัวเมืองทั่วประเทศครับก็ ตอนนี้นะครับตัวอเดลนะครับโรงพยาบาลไอเดวนะมีหมอผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นจํานวนมากในแต่ละสาขานะครับแล้วก็ตามหัวเมืองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโคราชระยองจันทบุรีเชียงใหม่สุราษฎร์นะครับซึ่งมีอยู่แล้วสุราษฎร์มีอยู่แล้วนะฮะก็น่าจะขยายเพราะว่าคุณหมอคุณกิ่งมีปฏิพานที่จะให้โรงพยาบาล IDL นะครับเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เป็นมหาชนนะครับก็รอติดตามนะฮะหลังจากนี้นะครับจะไล่เรียงเป็นไตรมาสไปนะครับ